น้องอเล็ก เพิ่นเขียนชื่อเพิ่นแล้วก็วาดรูปเต่า พระอาทิตย์กำลังสวยเลย โดดใกล้ๆขอบสระนะระวังโดนขา
Where are you going to?
กรุงเทพแบงคอก ตอนนี้อยู่ที่กระบี่
สวัสดียามเย็นจากกระบี่เกาะยาวค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นหาดอยู่ในที่พักของเรานะคะ เดี๋ยวมาชมพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นกัน เป็นวันสุดท้ายของที่นี่แล้วค่ะ
ไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ Hello baby
Hello, Mommy.
ไปไหน
I've had your beach.
ไปหาดยาวบีช หนูจะไปทำอะไรคะ
Swimming.
ไปว่ายน้ำ โอเค
Put,
บางทีวันนี้เราอาจจะเจอพระอาทิตย์ตกดินนะคะ
Yeah, Mama. Put.
พุดพุดใครมาพุดพุดเหรอลูก
Sheep.
อ๋อ ไม่ใช่ชีพอันนั้น
Huh?
เขาเรียกอะไรอ่ะ
Bull. Bull.
คล้ายๆแกะ ไม่ใช่แกะ อ๋อ แพะ เออ นั่นไง อุ้ยเต็มเลยนู่นนะ <laughs> เจ้านุ่น
Huh?
ตั้งหลายตัว เดี๋ยวมาซูมให้ดู
Uh-huh.
ตัว
Yeah.
นี่ไง ตัวอยู่นี่
Go the what? Mama, go the what? Mama, go the what?
แพะ แกะ จะเขาเรียกอะไรหรอกมาม่าก็ไม่รู้
Get. I don't know.
อ่าฮะ
Put
ใช่นี่ ขี้ก้อนเล็กๆนี่ขี้เต็มอยู่นี่
small boy. Yeah.
เนี่ย มาหาเล็มหญ้ามีอยู่3ตัวนี่ เดินไปเดินมาข้างสระว่ายน้ำ โอ้ท่าทางวันนี้เราจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินอยู่นะอเล็กน่ะ กำลังลงเลย ไม่ต้องเสียค่าเรือค่าข้าม
Papa.
ไปดูพระอาทิตย์ตกดินที่เกาะนะคะ ที่พักของเรา ก็มีทะเลสวยงามเช่นกันนะคะ ตอนนี้น้ำลง เดี๋ยวสักพักน้ำก็ขึ้นมาลูก รอก่อนไหม โอ้ยมีวัวด้วยเช้า วัว นู่นน่ะ วัวมา ฮะ น่าจะเป็นวัวแน่เลย เออ ดีงามจังเลย เท่จังเลยวัวที่นี่ วัวที่นี่ดีงามแท้ เดินเล่นริมชายหาด หอยเร็วมาม่าเจอหอย เออ หอยสัง นี่ ธรรมชาติดีสุดๆเลย หอย สมชื่อหาดยาวนะคะ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลย ทางนี้ก็สุดลูกหูลูกตาทางนู้น ลูก มีปลาวิ่งเล่นด้วย
ค่ำนี้เราก็จะพักผ่อนชิลๆอยู่หาดหลังที่พักของเรานะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวมื้อเช้านะคะเราจะต้องเดินทางกลับกันแล้วค่ะ กลับกรุงเทพกันค่ะ
อันนี้ที่พักของเรานะคะ ทั้งนี้กะ แนมไปบ่มีหยังนะคะ น่าจะเป็นบ้านของชาวบ้านเนาะ ที่พักของเราตรงนี้แล้วก็ จะมีตรงนั้นอยู่อีกอันนึงนะคะ มีสองที่ เงียบสงบมากๆค่ะพี่น้อง เหมาะแก่การพักผ่อนมากๆนะคะ มาเลยค่ะบ่ผิดหวังแนะนำเลยนะคะ อะไรคะพระอาทิตย์จะตกดินแล้วลูก มาดูเร็วนี่ตะวันจะตกดินแล้วนี่
เดี๋ยวถ่ายคลิปนะคะแม่จ๋าจะมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังอีกเทื่อนึงเนาะในการเดินทางมาเที่ยวที่กระบี่นะคะค้างที่ตรงนี้ก็คือหาดยาวนะคะ
เร็วๆ
ที่พักของเราจ่ายไปราคาเท่าไหร่นะคะ บ้านหนึ่งหลังเนาะแล้วก็จะมีในเรื่องของการเช่ารถเช่าราอะไรนะคะ ที่เราเอามาใช้ระหว่างที่เรามาพักผ่อนอยู่กันที่กระบี่นะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาสรุปค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้ฟังอีกเทื่อนึงเนาะและที่พักของเราตรงนี้นะคะ ก็เรียกว่าหาดยาวค่ะพี่น้องซึ่งเป็นอย่างที่เงียบสงบสงบอีหลีค่ะพี่น้องคือแบบว่าปีกวิเวกเลยจำที่แม่จ๋าเล่าให้ฟังนั่นแหละแต่ว่าก็คือบ่ได้เป็นปัญหากับอุปสรรคหยังของพวกเรานะคะ เพราะว่าเราก็มีรถส่วนตัวเนาะก็สามารถที่ว่าจะออกเข้าไปนู่นนี่นั่นได้สะดวกเต็มที่เลยนะคะแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่เราอยู่กันที่นี่7วันก็คือคุ้มมากค่ะพี่น้องเฮาออกกันแทบทุกมื้อไปแทบแบบว่าตะลอนตะลอนกันไม่ได้หยุดเลยนะคะ
หาหอยหาหอย
และค่ำนี้นะคะก็จะได้มาเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินอยู่ตรงนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวน้องอเล็กเพิ่นจะกลับไปว่ายน้ำอยู่สระว่ายน้ำแล้วก็เก็บของค่ะ
ตัวใหญ่ไม่มีปู ปูไปไหนแล้วอ่ะ
Im Wasser.
ปูไปนู่นแล้วลงน้ำแล้ว
แผนการของเราต่อจากนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะ อาบน้ำแล้วก็เก็บของเก็บกระเป๋าให้เรียบร้อยในค่ำคืนนี้เลยนะคะเพราะว่ามื้อเช้าจะบ่ได้ยุ่งยากค่ะพี่น้องเพราะพรุ่งนี้เช้าเราจะมีเวลาอีกสักนิดนึงนะคะเราจะมีเวลาไปเลาะนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็คือบ่ต้องมามัวเก็บของเก็บกระเป๋าเนาะเราจะสามารถออกจากบ้านได้แต่เช้าไปหากินอาหารเช้าข้างหน้านะคะแล้วก็มีเวลาตะลอนๆก่อนที่จะเข้าสนามบินแล้วก็เอารถไปคืนนะคะรอขึ้นเครื่องในช่วงบ่ายๆค่ะพี่น้องและภาพบรรยากาศสำหรับพระอาทิตย์ตกดินก็จะได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่จ๋าจะกลับเข้าโรงแรมที่พักก่อนเนาะเพราะว่าน้องอเล็กกับป๊าป๊าเพิ่นเล่นน้ำอยู่สระว่ายน้ำรอแล้วนะคะ
Come schwimmen.
โอเคมาล้างขาแล้วเดี๋ยวลงไป ว่ายน้ำด้วยร้อนด้วยวันเนี้ย หนูเสร็จแล้วเหรอ
Ja. เสร็จ
กินนกก่อนเหรอบอส
3 2
ระวังนะระวังนะ มาม่าว่าเนี่ยเห็นไหมน้ำเป็นฟองผุดขึ้นมาตรงเนี้ยน่าจะเป็นสระรั่วแหละ
Was aber hier komm hier was?
อือฮึนั่นไงเป็นฟองข้างๆหนูอะ Hello baby
ตอนนี้เราเอารถมาคืนแล้วนะคะ อยู่ที่สนามบิน กระบี่ เรากำลังจะ ขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพสุวรรณภูมิกันค่ะ จบทริปเที่ยวกระบี่นะคะ ตอนนี้เราก็ส่งรถเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ากระเป๋า2ใบนี่เราจะถือนะคะบ่โหลดค่ะ เดี๋ยวน้องเล็กคนไปหลงกับคนอื่นอีกนะคะ และรถที่เราเช่านะคะ นี่รถที่เราเช่าในระหว่างที่มาเที่ยวกระบี่นะคะ ก็คือ1อาทิตย์นะคะ เช่ากับบริษัทนี้เนาะบ่ว่าเขาสิไปเที่ยวทางในโซนยุโรปก็แล้วแต่เนาะ พ่อบ้านเพิ่นจะเช่ากับบริษัทนี้ค่ะ บริษัทนี้ก็คือแบบว่าดีมากๆ โอเค เพิ่นก็มีบริการทั่วโลกนะ คิดว่าเนาะนั่นแหละเพราะว่าเราไปเที่ยวประเทศไหนเราก็จะเช่ารถบริษัทนี้ตลอดเลยนะคะพี่น้อง และในการเช่ารถของเราในครั้งนี้นะคะ เราเช่าอยู่ที่1อาทิตย์ก็คือจ่ายไปประมาณ 12,000 บาทนะคะ ก็คือว่า เราทำประกันสำหรับคนขับก็คือว่าป๊าป๊าขับแม่จ๋าขับนะคะ ก็คือทำประกันทั้งสองคนเนาะแล้วก็ทำประกันอย่างดีเลยนะคะ บ่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุในกรณีใดๆก็แล้วแต่นะคะ หรือว่ามีรอยขีดข่วนหยังก็แล้วแต่นะคะ ก็คือทุกอย่างจะอยู่ในประกันหมดเลยนะคะ ก็เราเกิดอะไรขึ้นเราจะไม่ได้จ่ายใดๆนะคะ เพราะว่าเราทำประกันอย่างดีค่ะพี่น้อง แล้วก็เงินประกันก็คือ มีเงินประกันอยู่กับบริษัทรถตอนนี้ก็ประมาณ 8,000 กว่าบาทนี่แหละ แล้วก็เขาเจ้าจะเช็คนู่นนี่นั่นแล้วก็เดี๋ยวประมาณไม่เกิน 14 วันนะคะ เราก็จะได้เงินประกันคืนเนาะเขาเจ้าก็จะโอนให้ทีหลังค่ะ พี่น้อง ทั้งแบงก์เพิ่นก็จะเช็คนู่นนี่นั่นเนาะ นี่แหละประมาณนี้แต่นี่คือเขาจ่ายไปแล้วเรียบร้อยเนาะเหลือเงินประกันค่ะ ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเขาก็จะเอาเข้าแบงก์ให้เราเลยทีหลังประมาณ 8,000 กว่าบาทอหยังประมาณเนี้ยแหละนะคะ ก็สะดวกสบายดีนะคะ เป็นไงบ้างทริป กระบี่
สวยมาก
สวยมาก หนูชอบไหมลูก
Yeah.
แล้วก็หนูได้ทำอะไรบ้างที่นี่ ไปไหนบ้าง ดูอะไรบ้าง
Swimming.
swimming อย่างเดียวเลยเหรอ ว่ายน้ำอย่างเดียว
Yeah, 7-Eleven.
โอ้โหเซเว่นอีเลฟเว่นหนูเข้าทุกวันเลย วันละกี่รอบเนี่ย
Mm-hmm.
เช้าเที่ยงเย็น
Mm-hmm.
เข้าตลอดเลย อันนี้ออกจากบ้านมาเมื่อกี้ก็เข้าไปแล้วใช่ไหมเซเว่นสองรอบแล้วใช่ไหม
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
แหม แล้วก็เราจะไปถึงสุวรรณภูมิ และพอไปถึงสุวรรณภูมิแล้วเราจะไปไหนต่อ
Mm-hmm.
แล้วก็จะกลับบ้านกันนะคะ ไปหาใครคะ
เป็นหน้าเหมือนพี่ปั๊บ
แล้วใครอีก พูดดังๆไม่ได้ยิน
พี่โป๊พี่ปั๊บเป็นยายนางเงินตะพัน
โอ้ ยายนางตะพันอยู่ที่ไหนคะ
In Bangkok.
ไม่ใช่แบงคอกอยู่ไหนเอ่ยแต่ยายนางตะพันอยู่ไหน
สุวรรณภูมิ
อ้าว
อ่ะ
บ้านเราอยู่ไหน มาม้าน่ะบ้านมาม้าอยู่ไหน
<laughs> เออ
โอ้โหตายแล้วจำบ้านตัวเองไม่ได้ละอ้าวบาทนี่ให้เวลาคิดก่อนติ๊กตอกติ๊กตอก เอาเก็บก่อน
No, you get.
เล่นอีกไหมนี่ให้ป๊าป๊าเล่นด้วย
Ganz da.
ป๊าป๊าเล่นด้วย
Papa.
รอเวลาก่อน
Papa, bist du?
สำหรับที่พักของเรานะคะ ที่หาดยาวเนาะที่ว่าบ้านเป็นหลังเป็นวิลล่าก็คือว่าเราจ่ายไป เฮาพักอยู่1อาทิตย์นะคะ ก็คือจ่ายไป36,000ค่ะพี่น้องประมาณนี้นะคะสำหรับวิลล่าเนาะก็ตามที่แม่จ๋าพาเบิงนั่นแหละ2ห้องนอน2ห้องน้ำ มีห้องครัวมีสระว่ายน้ำติดชายทะเลนู่นนี่นั่นนะคะ ประมาณนั้นเนาะถ้าเกิดใครอยาก มาพักมาเที่ยวนะคะ ก็อาจจะเบิ่งเป็นข้อมูลได้ค่ะพี่น้องหาข้อมูลเบิ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อมูลจากแม่จ๋าเนาะก็ลองเบิ่งนะคะ ถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวเนาะ แต่ว่าก็ มีให้เลือกหลายหลายอย่างนะคะ หลายแบบนะคะ
ตอนนี้เราก็นั่งรอเวลาเครื่องออกอยู่ในสนามบินค่ะพี่น้อง เล่นเกมแหน่คุยกันเล่นนู่นนี่นั่นกันไป กินอาหารเครื่องดื่มก็ว่ากันไปค่ะเวลาค่ะ
เครื่องออกประมาณ 11 นาฬิกา ถึงกรุงเทพแบงคอกแล้วเราก็จะต่อไปที่ ไปไหน บุรีรัมย์ ออเดอร์สุรินทร์
จุดหมายปลายทางก็คือว่าหลังจากที่เราไปถึงกรุงเทพสุวรรณภูมิแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งว่าถ้าไม่ค่ำนะคะ เราก็จะเดินทางต่อไปที่บ้านของเราเนาะซึ่งก็เบิ่งก่อนถ้าค่ำอาจจะนอนกลางทางค่ะ
U W Wurzel
Gut.
W
Super.
Wul
And du alone.
U
อันนี้ก็จะเป็นหนังสือเรียนเตรียมพร้อมนะคะ ซึ่งพ่อบ้านเพิ่นสั่งมาให้น้องอเล็กเพิ่นได้ฝึกอ่านฝึกเขียนฝึกบวกเลขบวกหยังไปนะคะ แล้วก็เพิ่นก็เอามาเที่ยวนำค่ะพี่น้อง
ตังเก็บปะปะ
I said no, หวาน and she said หวานน้อย
หวานน้อย yes <laughs> น้อยหวานอ่ะป๊าป๊าบอกว่าไงน้อยหวาน <laughs> ต้องบอกว่าหวานน้อย <laughs> โอเค อันนี้คืออะไรนี่
หวานน้อย
What is that?
Mhm.
เอสเปรสโซ่เหรอ
Mhm.
ทำไมเอสเปรสโซ่เป็นอย่างนี้อ่ะ เอาแกะหลอดมาให้มาม่า
สรุปแล้วน้ำแก้วนี่ก็คืออเมริกาโน่เย็นค่ะพี่น้อง และตอนนี้เราก็อยู่กันบนเครื่องแล้วนะคะน้องอเล็กเพิ่นก็หิวอีกแล้ว <laughs> เห็นเขามาขายมาม่าก็อยากกินมาม่าแล้วก็ซื้อมาม่าต้มให้เพิ่นถ้วยหนึ่งค่ะอยู่บนเครื่องบินเนาะแล้วก็ถ้าจั่งไหนเดี๋ยวถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาอัปเดตคลิปให้ได้ฟังให้ได้ชมกันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะจั่งใดไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ มีความสุขไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย